อ่าพร้อมแล้วก็ ทางด้านของ ในด้านขวาแล้วแม่ยัดเข้าหาของพี่ลักษณ์จะทำยังไง ยัดไปที่เสาแรกนั่นแหละครับแต่ว่า ของพาทีปะเทืองแล้วใส่ขวาในวันนี้ก็โห การมาด้านของลักกี้โอ้แล้วจังหวะนี้เป็นลูกฟาวล์เลยครับโอ้ ชัดเจนครับรับไปหนึ่งใบเหลืองทางด้านของพี่ไก่ บักฟรีคิกลูกนี้หยอดเข้าไปแล้วมองเราพี่ไก่แล้วแม่ต้อง super save เลยครับผู้สมัครกลับมาแล้วพี่แจ็คให้ซ้ายไปจังหวะนี้คล้องได้ของพี่อาร์แล้วใส่ซ้ายครับ ยัดเข้าไปเลยจังหวะนี้แม่เป็นขาแล้วบอลพุ่งแล้วของด้านของพี่รักทุบเฉินเข้าไปจังหวะนี้แล้วใส่ขวาพี่ไก่โหแม่ก็ยังไม่ จังหวะนี้จะนองใส่ขวาแม่ก็ วิ่งแลบเข้าไป ด้านหลังมองเชิญเข้ามาแล้วซ้ายอีกที ได้เป็นลูกทุ่มพี่แจ็ควรายุทุ่มเข้าไปเอาแล้วพี่ปักยกเข้าไปจะมองเถินร่างพี่อาจแล้วแม่ไม่ได้ครับ ขวายัดเข้าไปแม่ยังคงตีได้ของพี่นุเลยครับไปมีจันนองจะทำยังไงเหลี่ยมแล้วจิ้มขวาในวันนี้มาก็ เอาเราไปตัดบอลได้ในแดนสูงแล้วซัดขวาในวันนี้ไม่เหลือนะครับโอ้โห มานิ่มๆเลยครับร่างออกมาจังหวะนี้ด้านหน้ามีนะเอกโซล่าแล้วยัดเข้าไปเลยโอ้ เอาเลยครับสามประตูต่อหนึ่งเคลียร์ขึ้นมาเก็บได้ไหมจังหวะนี้เป็นขวาโหแล้วดาบสองไม่ทันเลยครับแม่โอ้เธอจะมาที่เอกโซล่าแล้วปล่อยขวาโห มาแล้วครับประตูที่สองของลัคกี้สปอร์ต เราติดลงไปใหม่แล้วใส่ขวาตัวนี้เลี่ยๆตัวมาหนึ่งแล้วให้มาที่ร่างพีพาทีไปถึงร่างพี่อัดแล้วใส่ขวาบอลไม่เหลือนะครับเอาแล้วทิ้งห่างไปเป็นซีซิตี้ฮันเตอร์คืนกลับมาให้ที่ร่างพีพาทีเน้นๆจังหวะนี้แม่ก็ยังไม่ได้ เอาแล้วเก็บได้ร่างของ พี่ปักนิ่งๆจังหวะนี้ด้านหน้ามีด้านพี่อัดแล้วก็เฮ้ โล่งๆเลยครับ ให้มาที่หมายเลขหกสิบหกแล้วใส่ขวาในวันนี้โห แหมไม่ครับก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับคู่ที่สามประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของเป้ซอยไทยประกันบายเขาวังเมืองใหม่ครับ เอาชนะไปได้ห้าประตูต่อ